หลังจากที่ Nike ได้ออกรองเท้าวิ่งเร็วมาหลายตัวนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วด้วยความรู้สึกของผมเองนะครับ มันเป็นรองเท้าสาย racing ซึ่งไม่เหมาะกับการวิ่งฝึกซ้อมเอาซะเลยครับ เพราะว่ารองเท้าพวกนี้ พื้นรองเท้ามันไม่ทนเอาเสียเลยครับ วันนี้ครับ Nike เลยเอาใจสายซิ่ง แต่ก็ขยันซ้อมซะด้วยนะ ออกเจ้า Nike Air Zoom Tempo Next% ออกมาครับ แล้วให้นิยามรองเท้าคู่นี้ว่า มันสามารถใส่ซ้อมวิ่งให้เร็วและอึดขึ้นได้ด้วยนะครับ มาพูดถึงเทคโนโลยีกันดีกว่าครับ Outsole เป็นพื้นยางที่ดูเหมือนดอกยาง ครอบคลุมรองเท้าทั่วทั้งพื้นที่ของการลงเท้านะครับ ดูแล้วคล้ายๆกับยางรถยนต์เลยทีเดียวครับ มองมองดูก็น่าจะทนดีนะครับ แต่ว่าจะทนแค่ไหนก็ต้อง ขึ้นอยู่กับระยะทางและการลงเท้านั่นแหละนะครับ รองเท้าคู่นี้ไม่มีแผ่น carbon plate นะครับ แต่เขาใช้ nylon plate นะครับ ซึ่ง nylon plate นี้ก็ช่วยส่งแรงดีดประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเมื่อรองเท้าคู่นี้มี nylon plate ผสมผสานกับเจ้า AirPod 2 ลูกด้านหน้า ก็ทำให้ดีดพอๆกับ carbon plate เลยทีเดียวครับ AirPod 2 ลูกด้านหน้ารองเท้าครับ ผมว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของรองเท้าคู่นี้เลยทีเดียวครับ มันเหมือนคอยส่งแรงดีดในทุกๆการลงเท้าเลยทีเดียวเนาะ เราไล่มาถึง midsole นะครับ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Nike เลยทีเดียวนะครับผม Nike ใช้โฟม Zoom X ที่หน้าเท้าครับ และเขาก็ผสมโฟม React ที่ส้นเท้าไปอีกด้วยครับ เพื่อเน้นความทนทานและ cushion insole เป็นโฟมปกติครับ นุ่มและก็หนาอยู่พอตัวนะครับ มาถึง upper กันบ้างครับ upper เป็นผ้า Flyknit นะครับ ทอแน่นๆ ยืดหยุ่นอยู่พอประมาณนะต่อมาเป็น feeling ส่วนตัวที่ผมใช้รองเท้าคู่นี้มา ผมรู้สึกว่าไม่ชอบ upper ครับ เพราะว่ามันดูอึดอัด ซึ่ง Nike คู่นี้ทอมาหนาเกินไปครับ แล้วก็อีกอย่างคือใส่ยากด้วยนะครับ แต่ต้องขอชมพื้นที่ toe box ของเขาเลยว่าให้มาเหลือๆจริงๆ ซึ่งแปลกมากสำหรับ Nike นะครับ ส่วนที่ผมชอบคือ ผมคิดว่าเวลาใส่วิ่งแล้วมันกระชับดีครับ เวลาวิ่งโค้งต่างๆ ในสวนสาธารณะหรือโค้งทั่วไปเนี่ยไม่มีหลุดโค้งเลยทีเดียวครับ รองเท้าคู่นี้drop 10 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 278 กรัมที่ขนาด 10 US นะครับ ราคาเต็มๆของมัน 7,000 บาทนะครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ใครใครซื้อก็จัดได้เลยนะครับ แต่โดยส่วนตัวผม ไม่ซื้อ เนื่องจากว่าราคาที่สูงจนเกินไป และเนื่องจากมันเป็นรองเท้าซ้อมวิ่งให้เร็วครับ ก็ในชีวิตประจำวันของผม ผมไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมากมาย และประกอบกับมันไม่ได้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายสำหรับทุกคน ทำให้รองเท้าคู่นี้น่าจะเหมาะกับการซ้อมวิ่งในเพจ 6 เพจ 5 เพจ 4 หรือต่ำกว่านั้น และนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ กับเจ้า Nike Air Zoom Tempo Next% ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ